ลูน่าก็ดูสบายใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าหูก็ไม่ลู่แล้ว
แล้วเมื่อกี้ตอนพี่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเขาเขาก็นั่งเลียขนเลียอะไรของเขาทำความสะอาดตัวเองอะ
แล้วก็ตอน ตอนที่เราอยู่ใกล้ๆ เขาก็ทำความสะอาดตัวเอง เขาก็
เลียขนเลียอะไรเขา
เลียขนนี่ลงมากินอาหารนะคะ
ดูสบายใจขึ้น
<laughs> สอง สองลิงน้อย ไปเล่นในกรงโจลี่โดนแม่โจลี่บ่น ชู่ชู่ไล่น้องมา แต่ไม่ตีน้องนะไล่ อาลูน่า ขอถ่ายรูป อยากออกมาเล่นด้วยหรือยัง ให้ลุงเอสจับเร็ว จะได้ออกมาเล่นกัน เขาตอบรับพี่เอส เอาออกแล้ว
เหรอ
<laughs> ดูสิ
เขาเรียกแล้วเหรอ
เนี่ยเรียกใครเรียกลูกตัวเองหรือเปล่า
ไม่ไม่มั้งเหมือนเห็นเห็น ชาคูเพหรือดำเลียบอยู่ตรงนั้น
เหรอ
ไม่ ลูกอยู่นี่วิ่งไปนู่นแล้ว
เอ๊ะเหมือนจะทัมมี่มั้งทัมมี่
ไม่เขาเมื่อกี้ตอนที่
ตอนที่
ตอนตอนที่พี่จะนั่นเขาคือคือคือเขาก็เรียกนะ
อืม
มีความกลัวอยู่แต่ว่าหูเขาก็ไม่รู้ก็ถือว่าโอเค
ขึ้นเก็บแล้ว แอบ
เมื่อกี้นี้ลองยื่นมือไปให้เขาแต่ว่าเขายังดูไม่ค่อยร้อยไม่ค่อยร้อยไม่ยังร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
อืม ให้ดูค่ะ
เสี่ยงให้มือโดนให้มือเป็นรูไหม
<laughs>
จะโดนกัดไหมเนี่ย
เหียว
เหมียว อ่ะ
โอ้ยลูกเบาๆ
อืม
พร้อมให้อาหารได้ไหม ให้อาหารก่อนไหม
ให้แล้วเมื่อกี้นี้ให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 ้แมวนี้ไปละ
อ๋อให้แล้ว
อืม อืม แต่ไม่รู้ว่าเขาเขาจะยอมขนาดไหนไง
อืม
แต่ว่า ดูเขาหูไม่รู้เขาไม่เขาไม่นี่ก็โอเคนะ ตัดเล็บเพิ่งเพิ่งตัดเล็บมาใช่ไหม
นี่เตือนหรือเปล่า หรือว่าแค่อยากจับ
อยากเล่นนะมั้ง
อ่า
เขาทำอะไร
แต่ว่ายังยังยังกลัวๆอยู่
ยังกลัวอยู่
เขาทำแบบนี้เหรอ
แต่ว่าหูหูก็ไม่